สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับทีเด็ดข้างสนาม วันนี้เรามีบทวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองห้าหกสี่ จะมีคู่ไหนกันบ้างไปดูกันครับ คู่ที่หนึ่ง แอสตันวิลล่าปะทะเอเวอร์ตัน เริ่มเตะเวลาเที่ยงคืนบ้านเรา มาดูฝั่งเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าอันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง สถิติการเล่น ห้า เกมหลังสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ในช่วง ห้า เกมหลังที่แอสตันวิลล่าลงแข่งขัน มีพลิกชนะเอเวอร์ตันเพียงแค่ต้นเกม ช่วง ห้า เกมหลังที่แอสตันวิลล่าลงแข่งขัน มีพลิกชนะเอเวอร์ตันแค่เกมเดียว ส่วนอีก สี่ เกมที่เหลือออกมาเสมอ เวสต์บรอมวิช และแพ้ลิเวอร์พูล แมนซิตี้ แมนยู มาดูทางฝั่งคู่แข่งกันบ้างครับกับเอเวอร์ตันอันดับที่ เก้า ของตาราง สถิติการเล่น ห้า เกมหลังสุด ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เอเวอร์ตันเสียท่าให้กับแอสตันวิลล่าในช่วงต้นเดือน แต่ว่าทางนักเตะก็กู้หน้ากลับมาได้ทันควัน ในเกมล่าสุดที่บุกไปเฉือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด ทำให้มีลุ้นตั๋วยูโรปาลีกในเกมที่เหลือ ในมุมมองของผมมองว่าเอเวอร์ตันตอนนี้มีเป้าหมายที่ชัดเจนกว่าแอสตันวิลล่ากับ สี่ เกมที่เหลือ แม้ในทางทฤษฎีจะเป็นไปได้ยากกับการแย่งชิงตั๋วยูโรปาลีก แต่ก็ยังพอมีความหวัง ดังนั้นเกมกลางสัปดาห์นี้เดินหน้าต่อกับทางเอเวอร์ตันไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอน แนะนำให้ต่อเอเวอร์ตัน สกอร์คู่นี้ที่คาดไว้ เอเวอร์ตันชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ มากันที่คู่ที่สอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะลิเวอร์พูล เริ่มเตะเวลาตีสองสิบห้า มาดูฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่สองของตาราง สถิติในการเล่น ห้า เกมหลังสุด ชนะ สอง เสมอ สาม ล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสะดุดแพ้เลสเตอร์ซิตี้ที่โอลด์แทฟฟอร์ด แต่ถึงอย่างไรแล้วก็ยังไม่ส่งผลกระทบต่ออันดับ เพราะตอนนี้ห่างกัน สี่ แต้ม แถมแข่งน้อยกว่า หนึ่ง เกม มาดูทางฝั่งคู่แข่งกันบ้างครับกับลิเวอร์พูล อันดับที่หกของตาราง สถิติในการเล่น ห้า เกมหลังสุด ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ดีวันดีคืนขึ้นมาต่อเนื่องกับฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลที่ไม่แพ้ทีมไหนมา ห้า เกมติดต่อกัน และพื้นที่ท็อปโฟร์ก็ยังเปิดกว้างสำหรับเกมที่เหลือ เพราะทีมตามหลังอันดับที่สี่อย่างเชลซีเพียงแค่ เจ็ด แต้ม ในมุมมองของผมมองว่าลิเวอร์พูลไม่มีทางเลือก จำเป็นต้องเปิดหน้าแลกเพื่อคว้าชัยให้ได้ แต่ดูไปดูมาแล้วไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะทางแมนยูเองก็ต้องการคว้าชัยเหมือนกัน เพื่อการันตีอันดับที่สอง บวกกับช่วงแปดเกมหลังที่ลิเวอร์พูลบุกมาเยือนโอลด์แทฟฟอร์ด ก็ไม่เคยคว้าชัยได้เลย แนะนำให้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สกอร์คู่นี้ที่คาดไว้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์